สำหรับชาวราศีมีนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า จะเป็นอย่างไรมาเช็คดวงกันค่ะ ชาวราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีมีนนะคะ การงานของคุณไพ่เดอะซันค่ะ ดวงชะตาในช่วงนี้หมั่นสร้างความดีงาม หมั่นทำบุญสร้างกุศลนะคะ ผลบุญจะหนุนนำให้คุณมีโชคดีในด้านการงาน ไปไหนคนเห็นคนรักคนเมตตา มีโอกาสที่จะขยับขยายหน้าที่การงานจะดีขึ้นค่ะ จะมีเรื่องของความสำเร็จเรื่องของผลตอบแทนเรื่องของชื่อเสียงนะคะ ทำให้เกิดความมั่นคง แล้วก็บางทีการงานคุณทำให้มีความร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยทั้งชื่อเสียงเงินทองด้วย จะเดินทางไปไหนไม่ว่าจะ ทั้งในและต่างประเทศก็มีคนให้การสนับสนุน มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์งานสำเร็จได้ผลประโยชน์ก็ตามมาค่ะ หากใครสอบแข่งขันหรือสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสที่จะได้อีก หรืออยู่ในช่วงของปรับเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ ก็ได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี เป็นคนขยันแล้วก็ให้การช่วยเหลือดีค่ะ ใบที่สองไพ่ The World อาจจะเป็นช่วงของการไปรับตำแหน่งใหม่ หรือไปเริ่มงานใหม่ ก็ขอให้เตรียมพร้อม อาจจะมีสะดุดบ้างในช่วงแรก ค่อยๆปรับตัวค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่ยังเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณ ผู้ใหญ่ยังให้คำ แนะนำและก็สนับสนุนค่ะ เจ้าของกิจการจะมีโอกาสพบช่องทางในการค้าขายเพิ่มขึ้นค่ะ หากมีปัญหามาก่อนหน้านี้จะเริ่มมีกำลังใจเริ่มที่อยากจะทำอันนู้นอันนี้ขึ้นมา แต่เขาเรียกว่าค่อยๆทำ ค่อยๆคิด ค่อยๆวางแผนค่ะ จะมีผู้ใหญ่มีเครือญาติเข้ามาอุปถัมภ์มาช่วยเหลือ และอย่างหนึ่ง The World เนี่ยถ้าทำการค้าขายเนี่ยคุณยังมีลูกค้าเก่านะคะ ลูกค้าเก่ายังติดตามคุณอยู่ คุณอาจจะทำกิจการอะไรใหม่ๆ แตกสาขาออกไป คุณก็จะได้ทั้งลูกค้าเก่าและ The World คือการประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้น การ โปรโมทให้มากขึ้น อาจจะเหนื่อย อาจจะรู้สึกเครียดตรงที่ว่าเงินในด้านของการโปรโมทในด้านของช่องทางติดต่อมากมายเนี่ยอาจจะอาจจะเหนื่อยตรงนี้ แต่ว่าคือคนนั้นน่ะเขามีผลงานมาก่อนหน้านี้แล้ว พอเขาทำอะไรอ่ะ คนก็จะติดตามเขาเขาต่อขายอะไร นะคะทำอาหารอร่อยหรืออะไรคือคุณไปอยู่ตรงไหนเขาก็จะตามไปซื้ออยู่แล้วค่ะ ใช้ช่องทางอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะในด้านของ Delivery นะคะ คือเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยด้วยค่ะ หากใครสมัครงานไว้ สมัครงานด้านต่างประเทศหรือด้านของการศึกษาต่อแดนไกลก็มีโอกาสด้วยเช่นกันค่ะ คนที่ไปสมัครงานไว้กับองค์กรต่างประเทศ ก็มีโอกาสที่จะได้ถูกเรียกตัวเข้าไปสัมภาษณ์และก็ได้ทำงานด้วยไพ่ราชินีดาบกิจการค้าขายในช่วงนี้มีการแข่งแย่งแข่งขันกันค่อนข้างสูง การช่วงชิงกัน ทางการตลาดก็มีเยอะมาก แต่ตัวคุณเองก็สามารถที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานั้นไปได้ หากใครทำสัญญาในช่วงนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา แต่ในท้ายที่สุดสัญญานั้นก็จะมีข้อสรุปที่ดีนะคะ และทำให้เกิดผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายค่ะ การเงินค่ะไพ่ราชาถ้วยคุณเป็นคนหาเงินเก่ง หากใครค้าขายในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ มีผลตอบแทนเข้ามาดี หรือเป็นช่วงที่กอบโกยผลประโยชน์ งานในองค์กรจะมีค่าตอบแทน มีค่าล่วงเวลาหรือเงินปันผลเข้ามา จะมีโอกาสในการลงทุนหรือการเสี่ยง แต่การเงินของคุณยังเก็บไม่ค่อยได้ เหตุต้องเสียเงินอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะด้านของส่วนตัวหรือด้านของบริวาร มีเกณฑ์ที่อยากจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือเปลี่ยนรถเปลี่ยนยวดยานพาหนะคันใหม่เหมือนกันค่ะ ไพ่ใบที่สองไพ่หนึ่งไม้เท้า ใครที่กำลังวิ่งเต้นติดต่อลูกค้าอยู่หรือรอคำตอบอยู่ จะมีเกณฑ์การสั่งซื้อมีออเดอร์มานะคะ หรือบางคนกำลังรอ การสั่งซื้อจากต่างประเทศก็มีโอกาสค่ะ หรือใครที่เป็นตัวแทนในหน้าในด้านของอสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสที่จะได้โชคก้อนใหญ่ มีลูกค้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ของคุณ ใบที่สามไพ่ Justice การเดินทางไกล การใช้ยวดยานพาหนะต้องไม่ประมาทค่ะ อาจจะเกิดปัญหาอาจจะมีคู่กรณีกันได้ค่ะ ความรักของคนมีคู่ค่ะ ใบแรกสิบเหรียญ คุณกับคนรัก มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ สร้างฐานะกันร่ำรวย ใบที่สองไพ่เจ็ดเหรียญ คนรักจะเป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม แล้วก็คนรักอาจจะ มุ่งมั่นในด้านของหน้าที่การงานนะคะ แล้วอาจจะไม่ได้ ดูแลคุณหรือเอาใจใส่อะไรมากมาย หรือมีงานใหม่ๆเข้ามาทำให้เขาจะต้องคิดต้องวางแผนนะคะ ใบที่สามค่ะ The Death The Death อันนี้ก็ต้องใช้ความอดทน อดกลั้น หนักแน่นนะคะ อย่าไปฟังอะไรใครมาก เพราะว่าจริงๆแล้วคุณกับคนรักก็รักกันมั่นคงดี แต่อาจจะเป็นเรื่องของ พอมี หน้าที่การงานดี มีบ้าน มีรถ มีครอบครัวที่อบอุ่น มันก็จะต้องมีคนอิจฉา จะต้องมีคนมาแทรก จะต้องมีคนมาทำให้ครอบครัวคุณมีปัญหา แต่ขอให้ใช้ความหนักแน่นนะคะ หนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันและกัน หากมีปัญหาเข้าใจผิดกันมาก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนมิถุนายน เป็นช่วงที่ปรับความเข้าใจกันและเริ่มต้นใหม่และเข้าใจกันมากขึ้นด้วยค่ะ เรื่องของคนโสดค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วย คนโสด หรือคนที่ เคยอกหักมาก่อนหน้านี้ในเดือนนี้จะรู้สึก มีชีวิตชีวา มีกำลังใจมากขึ้น เพราะว่า ไปเจอคนที่ถูกชะตานะคะ อาจจะอยากจะรู้สึกดี รู้สึกผูกพัน หรืออยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน นะคะ ใบที่สอง ไพ่เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้านี่ก็ต้องระวังละ ไปเจอคนมีเจ้าของหรือคนที่เพิ่งโสดมา แต่ทีนี้เขาอาจจะมาชอบคุณ แต่แฟนของเขาอาจจะยังยังไม่เลิกลาโดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นใบที่สาม ไพ่เดอะชาร์ลอต เขาเรียกว่า เป็นความรักที่มีการแย่งชิงแข่งแย่ง อันนี้จะสรุปก็คือระวังเกิดปัญหารักสามเศร้านะคะ โดยที่คุณก็ไม่รู้ตัวว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับกับพวกเขาได้ยังไงนะคะ มันต้องต้องระวังตรงนี้นะคะ ต่อไปเรื่องของสุขภาพค่ะ ไพ่ใบแรก อัศวินเหรียญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี คุณเป็นคนใจบุญสุนทาน คุณมองโลกในแง่ดี ลักษณะของไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยเหมือนกับ เป็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไม่ค่อยดูแลตัวเองอะไรเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยจริงๆแล้วช่วงนี้ต้องหมั่นดูแลสุขภาพเยอะๆหน่อยหนึ่งนะคะใบที่สองไพ่สองไม้เท้าระวังเรื่องของการออกกำลังกายการใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือการเดินทางท่องเที่ยวการเดินทางไกลป่าเขาแม่น้ำระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะไพ่สี่ถ้วยสุขภาพร่างกายโดยรวมแข็งแรงดีค่ะแต่คุณก็อย่าไปคิดเรื่องคนอื่นมากไปนะคะหาเวลาพักผ่อนหย่อนใจหาเวลาเดินทางท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ทำจิตใจให้เบิกบานค่ะ คลิปนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube โชคชะตามนเมเกอร์ด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ